พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สุขศึกษาและพลศึกษา
การเล่นเกมนำไปสู่กีฬา เกมนำไปสู่กีฬาเป็นเกมที่มีกฎและกติกามากกว่าเกมเบ็ดเตล็ด เกมนำไปสู่กีฬาช่วยฝึกการเคลื่อนไหว ความคล่องตัว ความแข็งแรง และการทำงานของกล้ามเนื้อให้ประสานกันได้ดี ซึ่งเป็นทักษะเบื้องต้นของการเล่นกีฬาประเภทต่างๆ เกมนำไปสู่กีฬาที่เหมาะสมกับวัย เช่น เกมเตะบอลข้ามแดนนะครับ เกมเตะบอลข้ามแดน วิธีเล่น หนึ่ง เตรียมสนามขนาด ห้าคูณสิบ เมตร มีเส้นแบ่งแดนและเส้นแบ่งเขต ซึ่งห่างจากเส้นแบ่งแดนข้างละ สาม เมตร สอง แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายเท่าๆกัน ให้เข้าแถวตอนลึกอยู่ในแดนแต่ละแดนหลังเส้นแบ่งเขต สาม ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เริ่มเล่นก่อน โดยให้คนที่อยู่หัวแถวเตะลูกบอลไปในแดนตรงข้าม แล้ววิ่งต่อท้ายแถวคนที่อยู่ถัดไปจะเป็นผู้เตะต่อนะครับ สี่ ผู้เล่นอีกฝ่ายจะต้องรับ โดยเตะลูกบอลกลับไปในแดนตรงข้าม แล้วกลับไปต่อท้ายแถวเหมือนข้อ สาม ห้า เมื่อผู้เล่นอยู่ในฝ่ายรุก เตะลูกบอลเข้าไปในฝ่ายตรงข้าม แล้วฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเตะกลับมาได้ หรือเตะออกนอกสนามในแดนของฝ่ายตนเอง ผู้เล่นที่เป็นฝ่ายรุกจะได้หนึ่งคะแนน ผลัดกันเป็นฝ่ายรุกและฝ่ายรับฝ่ายใดได้สิบคะแนนก่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ